สวัสดีครับพบกับผมกฤษ คอนเฟิร์มนะครับวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตานะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะให้แก่ท่านนะฮะได้รู้ละเอียดชัดเจนก่อนใครเลยนะครับดวงชะตาใครจะรุ่งนะฮะดวงชะตาใครชงและจะมีวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงอย่างไรอย่ารอช้านะครับรีบกดเข้ามาคอนเฟิร์มกับผมเลยตอนนี้และดวงชะตาแรกที่ผมจะมาคอนเฟิร์มให้ฟังครับ สำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับต้องบอกว่าถ้าท่านเนี่ยยังโสดอยู่เนี่ยมีข่าวดีแน่นอนนะฮะ คือในปี หกสิบ เนี่ยนะครับมีคนเข้ามาเนี่ยรีบๆแต่งงานเลยนะฮะต้องบอกว่ามีโอกาสมากเพราะอะไรฮะเพราะว่า ถ้าคบวันศุกร์เนี่ยนะ ถ้าสมมุติคบกันยาวๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้แต่งนะฮะเพราะงั้นต้องคบสั้นๆเร็วๆนะฮะและจะได้แต่งเพราะงั้นเนี่ยถ้ามีเข้ามาภายใน หกสิบ เนี่ยท่านต้องรีบแต่งเลยนะฮะจะเป็นผลดีมากๆนะครับ สำหรับคนมีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่ามีเกณฑ์นะฮะถ้าท่านอยากจะได้บุตรมีเกณฑ์จะได้บุตรในช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์จะติดบุตรด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่ขอแสดงความดีล่วงหน้าด้วยละกันนะครับตรงจุดนี้นะ